ราคาพิเศษ MG IM6 ส่วนลด หนึ่งแสน บาททุกรุ่นซื้อได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลล์นิคขาย MG ประจำโชว์รูม MG ลำลูกกานะครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครับผม เรามีข่าวเซอร์ไพรส์ทุกรุ่นครับส่วนลด หนึ่งแสน บาทครับ ใครที่มีเวลานะครับเข้ามานะลูกค้าสามารถจองออนไลน์แล้วเอาราคานี้นะครับซื้อได้กับนิกในคลิปนี้เลยครับ เรามาเริ่มจากจุดแรกครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ไฟหน้าครับจะเป็นไฟแบบนี้เลยนะครับผมเส้นแบบนี้นะเป็นไฟ แอล อี ดี ครับแล้วมี daytime นะครับเดินเส้นตรงนี้นะ สวยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสเปคไทย สเปคไทยจะมีตัดหมอกมาให้แบบนี้ด้วยนะ ส่วนสเปคจีนไม่มีนะ ตัวสเปคไทยเพิ่มเติมมาให้ครับ ในส่วนของด้านหน้าครับ กระจังหน้าครับระบายความร้อนครับ ตัวนี้สามารถระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะ ตัว MG IM6 เนี่ย กล้องรอบคันครับ กล้องรอบคัน เก้า ตัวครับ เซ็นเซอร์ สิบสอง ครับ แล้วก็เรดาร์อีก สาม ตัวนะครับ รถ MG IM6 รุ่นนี้ครับผม ในจุดถัดมาครับล้อแม็กครับ แบบนี้ครับ ลายแบบนี้มาพร้อมกับเบรก Continental สี่ pot นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยล้อลายแม็กเขาจะเป็นแบบนี้ครับ คอนเซปต์ของรถคันนี้ครับ ภายในครับเขาตั้งใจออกแบบมาให้เหมือนกับอยู่ในห้องเลยครับผมนะครับ สังเกตจากเบาะครับลูกค้า เบาะเนี่ยเขาดีไซน์เหมือนโซฟานะ มันมีชื่อนะเขาเรียกว่าโปโปโซฟาครับผมก็คือจะเป็น feel เดียวกับแบบเหมือนขนมปังอะครับ การนั่งเนี่ยสัมผัสได้ถึงความนุ่มเลยนะเขาตั้งใจดีไซน์ภายในเนี่ยให้เหมือนกับห้องนั่งเล่นเพราะงั้นหน้าตาของเบาะต้องไม่ธรรมดาครับ ต้องเหมือนโซฟาเหมือนเราอยู่ในห้องเลย แล้วก็การปรับระดับการปรับระดับของเบาะครับ สามารถปรับเอนได้ ปรับเอนได้ราบสุดแบบนี้เลยครับ นั่งสบายขึ้นเยอะครับ และในส่วนของที่พักแขนกลางครับ ที่พักแขนตอนหลังมีมาให้ครับ พร้อมที่วางแก้วที่วางของนะครับผมมีมาให้แบบนี้และแอร์ตอนหลังขาดไม่ได้ครับ จะเป็น SUV ครับ ความสบายครับ ต้องมอบมาให้ครับ ในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหน้านะ ก็มีตัวนี้ครับผมเป็นตัวปรับยืดครับผมในส่วนของรองเข่านะครับ มีให้แบบนี้ครับ ambient light ครับ มีฝั่งให้ซ้ายขวานะครับ มากกว่า สองร้อย สองร้อย กว่าเฉดสีเลยนะไป เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันครับ ในส่วนของด้านท้ายครับ ไฟท้ายเป็นเส้นยาวแบบนี้ครับ แล้วก็ครับที่เปิดประตูท้ายครับ เป็นท้ายไฟฟ้าที่เปิดประตูอยู่นี้ครับ โลโก้ตรงนี้เลยครับซ่อนเนียนๆหลวยสวยหรูๆแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ ภายในด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเบาะสามารถพับได้นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะพื้นที่เก็บของเพิ่มได้ขึ้นเยอะเลยครับราบแบบนี้เลยครับ ใครที่มาดูรถนะตัวเนี้ย ไอ เอ็ม Max เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า จุดมีตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรง ข้างเบาะคนนั่งนะครับ แล้วก็มีข้างหน้าด้วย ตรงเนี้ยเป็นอ c เซสซอรี่ครับของ Alibaba นะที่เราสามารถเอาแม่เหล็กเนี่ยอะไรก็ได้มาติดเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ เปลี่ยนเป็น iPad เปลี่ยนเป็นโทรศัพท์หรือเปลี่ยนเป็นกระจก เปลี่ยนเป็นเครื่องแต่งหน้าอะไรได้หมดครับผม ด้านหลังครับมีไฟ power outlet สิบสอง โวลต์ปล่อยให้ด้วยนะครับ มีไฟส่องสว่างด้านหลังให้นะ แล้วก็ตัวนี้ครับถ้าเป็นในตัวท็อปจะมีการปรับขึ้นปรับลงของโช้คของลมได้จากข้างหลังตรงนี้นะครับ ตัวนี้ลำโพง ยี่สิบ ตัวครับผม surround เลยเสียงรอบคันเลยเนี่ยลำโพงมียันด้านหลังเลยลูกค้า มีหลายจุดมาก หลังคาก็มีหลังคาก็มีลำโพงลูกค้าเห็นไหมที่เป็นกลมๆจุดๆตรงนั้นครับผมลำโพง surround แล้วก็ตรงนี้ครับ กระจกครับเป็น panoramic glass roof นะครับ ตัวนี้เคลือบฟิล์ม ไม่ใช่เคลือบฟิล์มสิเคลือบสารกันร้อนครับผมมาถึง สาม ชั้นอารมณ์เดียวกับติดฟิล์มเซรามิกถึง สาม แผ่น เพราะงั้นเอาอยู่ครับ ลูกค้าหลายท่านไปลองแล้วครับ บอกว่าเอาอยู่กันครับผม ในส่วนของด้านท้ายครับ เรายังมี trunk ครับผมเป็นช่องเก็บของซ่อนให้นะครับ อีกหนึ่งจุดแบบนี้ครับ ด้านหน้าก็มีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันและนี่ครับ ช่องเก็บของครับ frunk ด้านหน้าครับ มีให้ครับโอ้โหกว้างเลยครับลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ครับมีฟิล์มกันน้ำกันน้ำไหลเข้าไปช่องเก็บของของเราด้วยนะ แล้วก็ช่อง service ครับตรงนี้ครับเป็นที่เติมที่ปัดน้ำฝนเท่านั้นเองการดูแลรถไฟฟ้าก็มีแค่นี้ครับผม สำหรับเจ้า MG IM6 รถรุ่นนี้นะครับยังมีจุดขายอีกมากมายเลยครับ แต่ด้วยวันนี้ครับมีเวลาที่จำกัดนะครับผมเดี๋ยววันนี้เซลล์นี้ขอทิ้งทวนแคมเปญไว้ที่แบบนี้ก่อนนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า ครับ ทั้ง สอง รุ่นครับ มีส่วนลด หนึ่งแสน บาทครับผม ใครสนใจนะครับ อยากได้ราคานี้นะครับ ทักหาเซลล์นิกได้เลยครับ แล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะครับผม เดี๋ยวเซลล์นิกนะครับ ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วเราโทรมาพูดคุยรายละเอียดกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ